สวัสดีครับผม Jack The Sky ครับเจ้าของฟาร์มนก พี บี ฟาร์มแล้วก็อาหารนกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับ วันนี้วันดีครับจะทำการล้วงลูกนก อ่าสี่ตัวครับ สายเผือกสองตัวครับ แล้วก็ อ่าสายด่างลายพรางมาร์คหัวอินทรี สองตัวครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ ก่อนไปล้วงก็พาไปรีวิวพ่อแม่พันธุ์กับห้องเพาะก่อนครับไปครับ สวัสดีครับผม Jack The Sky ครับ ครับเดี๋ยวก่อนไป ล้วงลูกนกก็นี่ครับพามาเยี่ยมชมห้องเก็บห้องกกห้องป้อนก่อนครับนี่ครับฝากด้วยครับช่อง YouTube ก็ Jack The Sky ครับ แล้วก็เพจ Facebook ก็ Jack The Sky บีเอสฟาร์มห้าเก้าเก้าห้าครับแล้วก็เบอร์โทรศูนย์แปดห้าสองเก้าสี่หกเจ็ดหนึ่งครับ แล้วครับฝากด้วยครับซุปเปอร์แจ็คครับที่จ้าสนันชัวร์ครับ นี่ครับใช้ได้หมดครับทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดบนกโตโตขนสีสวยแก้มแดงบนแดงร้องเล่นตะลิกไข่ดกเจอเดินครับซุปเปอร์แจ็คครับ แล้วก็นี้ครับ เนี่ย นี่ก็เผือกครับ เผือกครับ นี่ครับเผือกครับทักมาแบ่งได้ครับ เอฟ ซี ครับพร้อมย้ายบ้านครับ นี่รอตรวจเพศอยู่ครับนี่เผือกมาเลยครับ อันนี้ก็เผือกครับ มี double ห้าสิบอินโดด้วยครับข้างบนนะครับดำๆถ่ายขนอยู่ครับ อันนั้นเผือกยี่สิบห้าอินโดครับ นี่ครับ อันนั้นลูกไอ้ขวานฟ้าครับ เชื้อมาร์คหัวอินทรีเขม่าครับ นกกระด้วยขวานฟ้าเป็นคู่เกิดมาร์คหัวอินทรีครับเป็นเผือกเหมือนกันครับ ฝากด้วยครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เผือกจ้าเผือกว่างครับจีบได้ครับ ตรงนี้ประมาณสิบกว่าตัวครับ นี่ Facebook โดนปิดอยู่ครับ ก็เลย ลง YouTube ไปก่อนครับ นี่ครับคร่าวๆ เอฟ ซี ไปครับ เดี๋ยวพาไป ดูห้องเพาะกับพ่อแม่พันธุ์ครับ แล้วก็ล้วงลูกนกกันครับ นี่ครับ แล้วก็ฝากด้วยครับซุปเปอร์แจ็คครับนี่ครับ ไปครับ ในห้องเพาะครับบรรยากาศครับ ร้อนเปรี้ยงครับระวัง heat stroke ครับ นี่ครับ เที่ยงเที่ยงเลยครับร้อน ร้อนมากครับ เดี๋ยวพาดูพ่อแม่นกครับ นี่ครับโลโก้ฟาร์มครับ Jack The Sky ครับ นี่อาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับ พาดูพ่อแม่นกก่อนครับ นี่ เนี่ยสิ นี่ เผือกครับเผือก นี่เผือกคู่ครับ นี่ห้องที่หนึ่งครับเผือกชนเผือกครับ ตัวเมียเป็นเผือกขมเมาครับชั้นเก้าสิบหกครับ ตัวผู้เป็นเผือกร้อยครับ นี่ห้องนี้ครับจะทำการล้วงครับ นี่ เอฟ ซี จะทำการล้วงนี่ครับซ้ายมือเป็นลูกฝานฟ้าครับ อ่า ลายพรางครับ ผู้เกิดมาร์คหัวอินทรีครับขวามือเป็นลูกอ่างเปาครับมาร์คหัวอินทรีครับ สองตัวครับเดี๋ยวล้วงคอกนี้ครับ เนี่ย เอฟ ซี ส่วนคอกนี้มีไอ้ฝานฟ้าครับ ตะเภาทองครับ แม่ไอ้ ไอ้ตัวเมื่อกี้ครับนี่ก็รอล้วงเหมือนกันครับสองตัวครับ นี่ครับ ฝากด้วย เอฟ ซี ครับแจ่มว้าวครับ ไปครับไม่กวนนางครับ ฝานทอง ทักทาย เอฟ ซี หน่อยลูกเร็ว ไปครับอีกส่วนครับ นี่ โลโก้มีหลายสีครับเมื่อกี้สีฟ้า อันนี้สีเขียวครับ นี่ครับฝากไว้ครับซุปเปอร์แจ็คครับเนี่ย เดี๋ยวที่ล้วงอีกสองตัวอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่นี่เผือกครับตัวผู้ขุนไกร ทักทาย เอฟ ซี หน่อย ขุนไกรจะเป็น double ห้าสิบอินโดผ่าเทาครับ อ่ะเจ๋งขุนไกร เมียเป็นเผือก ผ่าขมเมา ลุยฝานฟ้า นะ ไข่ลมมาแล้วเมื่อเช้าเรียบร้อย เอาขุนไกร ทักทาย เอฟ ซี หน่อย นี่ครับคอกนี้ครับ นี่ครับด้วยด้วยฝานฟ้าผ่าทับที่มังเปาครับตัวนี้ตัวเมียเลยโอ้โหทรงหล่อเหมือนตัวผู้เลย ล้วงคอกนี้ครับสองตัวครับดูครับเมียหล่อมาก นี่ครับ ผ่ากับไอ้ขุนศึกครับ เดี๋ยวรอล้วงครับทักทาย เอฟ ซี หน่อยลูกเอ้ยเจ๋งว่ะ นี่ไอ้ฝานครับ นี่พ่อมันครับพ่อไอ้แม่เมื่อกี้ ฝานฟ้า ฝานฟ้า ส่วนเมียนู่นเมียกกไข่อยู่ครับ ไอ้ทับทิมครับทับทิมอ่างเปากกไข่อยู่สองตัวครับ นี่ครับ นี่ผัวครับไปครับ นี่นี่สายนี้คู่นี้เด็ดครับ อยู่ไหนเอ่ย นู่นครับนำโชคนำโชค ขึ้นมาแล้ว นำโชค นำโชคนำโชคได้สินะเดี๋ยวนี่ครับนำโชคครับเป็นห้าสิบอินโดครับ นี่ยังรอครับ นี่ครับ คู่นี้ถ้าออกมาเป็น double ห้าสิบอินโดครับมาผัวอินซีครับ นี่มีเลือดขมเอาแล้วครับ นำโชค ทักทาย เอฟ ซี หน่อย โอเค นี่ครับไอ้ขุนศึกอยู่นี่ครับ นี่จะล้วงลูกตัวนี้ครับขุนศึกลายพรางครับนี่ ขุนศึก ทักทาย เอฟ ซี หน่อยขุนศึก ส่วนเมียนี้ก็ไข่อยู่ครับ ไข่อยู่สามใบครับเมื่อเช้านี่ครับ ไอ้ถุงเงินครับ นี่เผือกครับเผือก ไม่อยากรบกวนนานครับกกไข่กันอยู่ครับ ขุนศึก ทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็ว โอเคครับ ไปครับ เดี๋ยวไปล้วงลูกนกกันดีกว่าครับ ฝากด้วยครับซุปเปอร์แจ็คจิ๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับใช้ได้หมดทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายคนนกดอกนกตัวโตคนสีสวยแก้มแดงบัวแดงร้องเล่นเล็กไข่ดกเช่นเดิมครับซุปเปอร์แจ็คครับฝากด้วยครับ เอฟ ซี ครับ ไปครับไปล้วงลูกนกกันดีกว่าครับ ไปครับ เอฟ ซี ได้เวลาล้วงแล้ว เลิกยามงามดี นี่ครับสายขุนศึกผ่ากับไอ้ทับเงินครับ ขุนศึกผ่าผ่านฟ้า ทีเด็ดครับ ทีเด็ดครับนี่ทักทาย เอฟ ซี นะ เดี๋ยวฝากด้วยครับเนี่ยซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ นี่ครับ เอา ไปครับ ล้วงกันดีกว่าครับ ไป นี่ครับ เอฟ ซี สวยงามครับ นี่ ทักทาย เอฟ ซี หน่อย จุกกู นี่ครับ อากาศร้อนมากก็ต้องรีบล้วงครับ นี่ครับ พ่อเป็นไอ้ขุนศึกครับส่วนแม่เป็น ไอ้ทับเงินครับสาย ไอ้กวานกว้าครับบวกกับทับทิมครับอ่างเปา นี่ครับ นี่ครับ อ่าออกมาหน้าเหมือนพ่อมันนะครับ ส่วนนู้นไอ้แม่ครับ เอาทักทายที่หน่อยเร็ว แม่ทรงรอเหมือนพ่อครับทรงเหมือนขวานนะครับเห็นไหม ออกมาเผือกครับ ครับเดี๋ยวล้วงกันดีกว่าครับเจ แจมมาแจมว้าวทักทายที่หน่อย นะครับ เอฟ ซี ล้วงกันดีกว่าครับ อืมเป็นไงครับ เอฟ ซี สวยสวยงามครับ เผือกคู่ครับ เดี๋ยวล้วงไปป้อนให้ นี่ สวยงามครับ เหมือนพ่อมันเยอะเลยเหมือนขุนศึกลายพรางเลยครับ หลังออกมาด่างๆลายๆเหมือนพ่อมันครับ ไปหนึ่งตัว ตัวต่อไปนี่ เหมือนพ่อมันเลยครับ ติดมาทางพ่อมาเลยครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือบรรยากาศที่ผมชอบที่สุดที่ฟินที่สุด นี่เป็นโลกของผม มันคือบรรยากาศที่เป็นโลกของผม ที่ฟินที่สุดนี่เห็นไหม เอฟ ซี ภาคเสียงครับ ตัวนี้เผือกขาวโบ๊ะครับไอตัวเมื่อกี้ติดลายครับ นี่คือบรรยากาศที่ผมชอบที่สุด ใช่ไหมครับ เอฟ ซี นี่อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องไม่ต้องร้อง เอฟ ซี ไม่ต้องร้อง นี่ งามครับ เอ้าแม่เดี๋ยวไปป้อนให้นะแม่มันก็ไม่ค่อยสนแล้วครับ มันเป็นลูกป้อนนะครับสบายครับอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ เอฟ ซี โอเคครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับล้วงมาแล้วเรียบร้อยครับไปครับเดี๋ยวไปล้วงอีกสองตัวอีกฝั่งนึงครับ นี่สายเผือกครับส่วนเดี๋ยวสายมาร์คเวนซีครับไปล้วงฝั่งนู้นครับ นี่ครับฝากด้วย เอฟ ซี ครับ ทักทายหลังไมค์ครับใน Facebook ในไลน์ก็ได้มาแบ่งกันได้ครับ ช่วงนี้เผือกออกมาเยอะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ไปครับไม่อยากกวนนานครับ นี่ครับ ไปครับไปล้วงอีกฝั่งนึงครับ ฝากด้วยครับเนี่ยครับซุปเปอร์แจ็คฮิตจ้าสนั่นชัวร์ใช้ได้หมดทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดับนกตัวโตขนสีสวยแก้มแดงบัวแดงร้องเล่นต้นลิดไข่ดกชื่อเดิมครับซุปเปอร์แจ็คครับใช้ได้หมดไม่ต้องแยกสูตรให้เสียเวลา เป็นสูตรรวมครับ อืมโหร้อนจัดครับยิสโต ไปครับ ไปครับ เอฟ ซี ล้วงอีกข้างครับ เหลือสองตัวครับ ครับ เอฟ ซี นี่ครับทักทายเสื้อขวานทอง นี่บรรยากาศผมอยู่ได้เพราะอย่างนี้ครับ เอฟ ซี โรคร้ายทำอะไรผมไม่ได้ครับเพราะผมอยู่แบบนี้ครับมีความสุขของผมครับนี่คือโลกของผมครับ โซเชียลไม่ใช่โลกของเราครับ คนไม่หวังดีมันเยอะครับในโซเชียล นี่ที่บ้านเราครับมีแต่คนหวังดีคนรักเราครับสู้ครอบครัวไม่ได้หรอกครับ นี่ นี่คือบรรยากาศครับ เอฟ ซี นี่คือโลกของผม นี่ครับ เอฟ ซี นี่ นี่ยังไงครับ เอฟ ซี นี่ นี่สายม้าขัวครับ พ่อเป็นเลื่อยฝานฟ้าครับไอ้ขวานทองครับ เป็นเผือกลายพรางครับแต่ว่าพ่อเป็นม้าหัวอินทรีแม่เป็นม้าหัวอินทรีครับ ส่วนไอ้ตัวเมียฮะ เมียเป็นสายม้าหัวอินทรีลูกเชื้อลูกอ่างเปาครับม้าหัวอินทรีครับลูกอ่างเปา ซ้ายเป็นเลื่อยฝานฟ้าครับ นะครับ เสียครับ ทำการล้วงดีกว่าครับไม่อยากกวนนานครับ ครับครับนี่ นี่ครับบรรยากาศครับ อันนี้สายม้าปูครับ ออกมาดำเมี่ยมเลยครับ ถึงดำก็รักครับลูกเชื้อครับ พ่อมันสายเบิ้ลนะครับสายฝานฟ้าครับแม่มันก็สายเบิ้ลครับสายอ่างเปาครับ นี่ครับ มาล้วงกันดีกว่า นี่ครับ นี่ครับคือ อย่าอย่าอย่าร้องอย่าร้อง ไม่ต้องร้องเราจะป้อนให้ ขวาน ขวานทอง อย่าใช้อารมณ์ดิขวาน ขวานทองอย่าใช้อารมณ์หรอกนี่ สวยครับสวย ไปครับ เอฟ ซี ลงมาแล้ว นี่ เดี๋ยวป้อนต่อ แจ่มว้าวแจ่มว้าว ไม่มีอะไรจะฟิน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  นี่ครับฟินจริงๆครับวันฟินฟินของผมครับของไอ้แจ็ค ฟินที่สุด นี่ ฟินครับฟิน เอฟ ซี นี่ตัว นี่สองตัวนี้ก่อนนี่ไอ้ขุนศึก ขุนศึกผ่ากับไอ้ทับเงินครับ นี่ครับขุนศึกผ่าไอ้ฟานฟ้าอ่างเปาครับ นี่ครับ แจ่มครับ นี่เผือก เผือกมัน หน้าออกไปทางพ่อแล้วครับหลังออกลายลาย ส่วนนั้น สองตัวบนนั้น นั่น ชั้นของลูกของลูกครับ อ่าเป็นไอ้ขวานทองครับลูกไอ้ฝานฟ้ากับตะเภาทอง ผ่ากับไอ้ทับทองครับสายอังเปาหมู สายอังเปาครับ สายม้าหัวชนม้าหัว ออกมา ดำเมี่ยมครับ เอฟ ซี ดำแอร์นี่ปากขาวนี่มีม้าหัวหน่อยนะครับ อืม อืม ได้ม้าหัวมาหน่อยครับปากขาวครับ อืม แจ่มครับ ครับ น้องมาแล้ว ทักทายน้องหน่อยดิ เร็วพวกพี่ นี่ครับพวกพี่ครับเผือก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 แล้วก็ลูกเชื้อ เผือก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 ครับเผือก เผือกครับเผือกเผือก นี่ครับ ก็ฝากด้วยครับนี่ครับซูเปอร์แจ็คครับคิดชัดสนั่นชัวร์ครับ แล้วเอาเข้าตู้กกดีกว่าครับ นี่เข้าตู้กกได้ป้อนทีเดียว แจ่มครับ เอฟ ซี นี่ครับ เอฟ ซี เข้าตู้กกเรียบร้อย ดึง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  นี่ล้วงมาอีกสี่ตัวและอีกเพียบเลยครับเมื่อเช้านี่โห เมื่อเช้าเผือกไข่มาอีกสามมาร์คหัวอินทรีไข่มาอีกสอง แล้วก็รอล้วงอีกสองครับ สายมาร์คหัวรอล้วงอีกสองตัว มาบานแล้วตอน ปีนี้สายมาร์คหัวอินทรีออกมาดำหมดเลยโอ้โหอากาศร้อนเกิน ดำเมี่ยมเลยครับ นี่ครับ เผือกครับเผือก นี่เผือกชนเผือกครับมีเลือดขมเมาครับ พวกนี้มีเลือดขมเมาหมดเลยนะครับสี่ตัวนี้เนี่ย ข้างบนนี่เป็นลูกเชื้อครับสายมาร์คหัวอินทรีครับ นะครับ ติดขนนะติดขนด่างมาหน่อยอยู่ที่หัวนะครับ ไปครับ ฝากไว้ครับสิครับ นะครับซุปเปอร์แจ็คที่จ้าสนามจัวใช้ได้หมดทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดับนกตัวโตขนสีสวยแก้มแดงบแดงนกไข่ดกไข่ดกเชื้อเดินครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดห้าสองเก้าสี่หกเจ็ดหนึ่งครับ ก็ทักไลน์มาได้ครับเบอร์นั้นนะ add ไลน์ได้เลยครับแล้วก็ช่อง YouTube Jack The Sky ครับเพจ Facebook ก็ Jack The Sky พี บี Farm ห้าเก้าเก้าห้าครับ ฝากด้วยครับครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ดีกว่า นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ลงมาแล้วครับ สี่ตัวครับเผือกสองครับสาย mark หัวอินทรีสองครับแต่ออกมาดำครับมี mark หัวขนแซมหน่อยหนึ่งอีกสองตัวเป็นเผือก เผือกครับติดหลังหนึ่งตัวแล้วก็อีกตัวเผือกขาวครับ นี่ครับ ฝากด้วย เอฟ ซี ครับ นี่ครับ แจมครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ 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 เอฟ ซี เห็นเห็นครับ แจ่มครับ ฝากด้วย เอฟ ซี ครับ ข้างหลังครับลูกนก บานเลยครับ เอฟ ซี อืม นะฮะ ทักมาทายทักทายกันได้ครับมาขอแบ่งกันได้ครับ มีทั้งลูกผสมแล้วก็เผือก แล้วก็ลูกเชื้อครับ นี่ครับ ครับบ๊ายบายครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามและ Subscribe ช่อง YouTube Jack The Sky แล้วก็เพจ Facebook Jack The Sky ที วี Farm ห้าเก้าเก้าห้าแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์แปดแปดห้าสองเก้าสี่หกเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ไลน์ก็ add เบอร์โทรมาทักกันได้หรือทักหลังไมค์ใน Messenger ก็ได้ครับแล้วก็ฝากด้วยกันเนี่ยซุปเปอร์แจ็คครับใช้ได้หมดครับไม่ต้องแยกสูตรครับเป็นสูตรรวมครับ บ๊ายบายครับ เอฟ ซี ครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บ๊ายบาย